ง้อแฟนหนุ่มอย่างไรไม่ให้นก สาวๆ บางคนอาจจะคิดไปว่าผู้ชายไม่น่าจะงอนเป็น หรือถึงงอนก็คงใช้เวลาไม่นานใช่ไหมล่ะคะ แต่ผู้ชายบางคนก็ไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปนะคะ พอเกิดอาการงอนขึ้นมาที ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยอาจถึงขั้นกลุ้มใจเลยล่ะค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะหาวิธีมาง้อยังไงดี PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงวันนี้มีวิธีง้อแฟนหนุ่มให้กลับมาคืนดีด้วยวิธีน่ารักน่ารักรับรองว่าหายงอนเป็นปลิดทิ้งแน่ๆ ข้อที่ 1 พูดขอโทษจากใจ จริงๆแล้วอาการงอนของแฟนหนุ่มที่แสดงออกมาเขาคงไม่ได้อยากที่จะต้องการอะไรมากนอกจากได้ยินคำว่าขอโทษออกจากปากของคุณอย่างจริงจังไม่ใช่พูดไปอย่างส่งๆนะคะเพราะมีแต่จะทำให้สถานการณ์มันดูแย่ลงวิธีที่ดีที่สุดก็คือการขอโทษไปเลยตรงๆค่ะเอาความจริงใจเข้าสู้ทำผิดก็ยอมรับผิดเผลอๆคุณอาจจะได้ใจเขาจากจุดนี้ไปก็ได้ค่ะ 2. ใช้เสน่ห์ปลายจวักเข้าสู้ บางครั้งอาการงอนของผู้ชายก็แพ้อะไรง่ายๆอย่างเช่นเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงนะคะอาจจะทำเป็นอารมณ์เซอร์ไพรส์เป็นมื้ออาหารทำเองเล็กๆที่มีเมนูที่เขาชอบวิธีนี้หนุ่มๆจะเห็นถึงความตั้งใจในการง้องอนไม่ใช่แค่ง้อเล่นๆลองได้กินของอร่อยก็น่าจะอารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมล่ะคะ 3. พยายามให้มาก ถ้าแฟนหนุ่มของคุณโกรธหนักมากถึงขนาดที่ว่าไม่รับสอบไม่ตอบไลน์หายไปจนคุณใจคอไม่ดีอย่างนี้บางทีคุณอาจต้องให้เวลาเขาคิดทบทวนสักหน่อยละค่ะ อย่าไปกดดันให้เขารีบรับคำขอโทษจากคุณเร็วๆแต่คุณอาจจะใช้วิธีตีเนียนด้วยการซื้อนั่นซื้อนี่ไปฝากเขียนโน้ตสั้นๆแรกๆเข้าอาจจะมีเล่นตัวบ้างนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าคุณพยายามและรู้ถึงสาเหตุของการทะเลาะและแก้ไขให้ถูกใจเขาแล้วก็ใจอ่อนแน่นอนค่ะ 4. เอาความตลกเข้าช่วย เป็นอีกหนึ่งวิธีง้อที่สร้างสีสันได้ไม่น้อยด้วยการส่งรูปและวิดีโอขำๆเพื่อเรียกเสียงหัวเราะให้เขาอารมณ์ดีขึ้นหรือไม่ก็ส่งเป็นคลิปของคุณเองนี่แหละไปง้อเขา ลองเข้าไปเปิดดู เมื่อไหร่จะต้องคิดถึงคุณแล้วก็กลับมาคืนดีแน่ๆล่ะค่ะ 5. ปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น ถึงแม้จะขอโทษเขาเองก็เริ่มคุยกลับมาแล้วเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะชะล่าใจกลับไปมีนิสัยและพฤติกรรมเดิมๆอีกนะคะควรที่จะรีบปรับปรุงนิสัยแย่ๆที่เป็นสาเหตุทำให้ต้องทะเลาะกันเพื่อที่ว่าเขาจะได้หายงอนและให้อภัยคุณได้อย่างสนิทใจมากขึ้นเพราะการให้อภัยไม่มีความหมายใดขึ้นมาเลยค่ะถ้าหากว่าคุณยังมีพฤติกรรมเดิมๆเพราะไม่รู้เมื่อไหร่ที่คุณจะได้ง้อเขาอีกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ รู้จักรักก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันเรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดของตัวเองและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นใครที่อยากมีแฟนให้อยู่ง้อกันไปนานๆต้องรีบปรับปรุงตัวด่วนนะคะติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ